วันนี้พี่เพนใช้คอหมูสิบกิโลนะคะ
ลูกผักชีเราก็นำมาคั่วนะคะ คั่วเสร็จแล้วเราก็ เอามาใช้ครกตำ รากผักชีนี้พี่เพนบางทีพี่เพนก็ ปั่นเอานะคะ บางทีพี่เพนก็ตำเอานะคะ แล้วแต่อารมณ์นะ <laughs> หมูปิ้งพี่เพนก็จะใช้ ตะไคร้นิดหน่อยนะคะไคร้ไม่ใส่เยอะนะคะ
นะคะ
เพราะมันจะขิว น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งกิโลนะคะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย พริกไทยนะคะ น้ำมันหอยแล้วก็มีพริกไทยนะคะ พริกไทย แล้วก็มีกระเทียมรากผักชีนะคะ สามเกลือนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ คนให้เข้ากันและบี้น้ำตาลที่เป็นก้อนๆนะคะ ให้มันละลาย ละลายแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เตรียมเนื้อ
เตรียมเครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะเราก็เทลงไปเลย
เนื้อหมู เอามาผสมอีกทีนะคะ หรือจะทำเป็นอีกวิธีหนึ่งก็คือราดใส่เนื้อเลยนะคะ พี่เพนบางทีพี่เพนทำสอง
ซอสหอยนะคะ
ทำให้ดูสองแบบนะคะ แบบนี้ก็คือจะคนใส่กับเนื้อเลยนะคะ
ซีอิ๊วดำ ซอสฝาเขียวนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ พริกไทย แล้วก็แป้งข้าวโพด
แต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วนะคะ เอาเครื่องปรุงผสมใส่กับน้ำตาลแล้วก็กะทิ คนให้ละลายแล้วค่อยเอาเนื้อหมูลงใส่จะดีกว่า เนื้อจะไม่เละนะคะ สุดท้ายนะคะ ใส่น้ำมันพืชเพื่อความนุ่มนะคะ ตามด้วยกะทิสดจ้ะ หมักไว้ค้างคืนได้นะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาเราก็ปิ้งย่างกินได้เลย
อ๋ออย่าลืมใส่ชูรสด้วยนะคะใส่ชูรสด้วยจ้ะ สองช้อนโต๊ะสามช้อนโต๊ะก็ว่าไปเนาะถ้าพวกเราเราทำเยอะ นี่ค่ะโรยแบบนี้เลย
อันนี้นึ่งข้าวเหนียวรอเลยนะคะ
คน
อันนี้จะเป็นแพ็คสุญญากาศส่งให้ลูกค้าทางไปรษณีย์นะคะ
อ๋อตอน
เอามาชิมมาชิมตำไทย